ข้าวอะเราใส่
เดี๋ยวแล้วอัลบั้มสามมีโทรศัพท์อีกไหม
เออมีเกี่ยวกับโทรศัพท์ปะ
เออเพราะหญิงลีนี่อัลบั้มหนึ่งอัลบั้มสองนี่
เดี๋ยวคิดดูก่อน
เขาหรือ
โทรศัพท์ตลอดเลย มีไหม
มีคำว่าไลน์
ไลน์
เคยเล่นเฟซเล่นไลน์บอกเคยเห็นไผ
เออ
อ่า
ป่านนี้ก็คือเพลง
เออ
แต่ไลน์มันยังพิมพ์
ซักงักงักนี่แหละเออ
เออเออเคยเล่นเฟซเล่นไลน์เออ
เออก็บอกเคยมีไผแบบแบบนี้
อืม อืม
เออ
พอมาเจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกสดชื่น รู้สึกรักเธอจนตัวชักแงกแงก
อืม
ในในความหมาย
โอ้โห
ในความหมายของเพลงชักแงกแงก
เนี่ย มันมันรักกันขนาดไหนวะถึงโดนถึงรู้สึกชักแงแง
ก็ต้องไปฟังที่เพลง เนื้อเพลง
เออ
เออ
มันมันเนื้อเพลงมันบอกว่าซักงักงักซักงักงักมักเจ้าไหลคักอยู่งักงักอ่ามักเจ้าไหล
อืม
ทีนี้เพลงช้า
เออ
อืม
ที่มีอยู่เพลงเดียว คัดเลือกกันมายังไงสำหรับเพลงช้าเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าทางผู้ใหญ่ก็คงคัดมาอยากให้เป็นแนวแบบว่า เอ๊ะทำยังไงจะไม่ให้รู้สึกเศร้าเกินไปเพราะ
อืม
อืม
ว่าบุคลิกหญิงลีไม่ใช่นักร้องเพลงเศร้า
อืม
อืม
ต้องเป็นนักร้องเพลงแบบ entertain
อืมอืมอืม
ก็มีเพลงยิ่งเหงายิ่งเร้าใจ
คือร้องไปยิ้มไป
ถูกใจมาก ร้องไปยิ้มไป
ยิ้มไป
สั่งให้ฉันบอกว่าถ่าย music ให้เหงาอย่ายิ้ม ทำยังไงวะ อย่าปล่อยให้น้องเหงาใจบ่ดีดอก
ไหนไหนเออ
อย่ายิ้มเหงา
อย่าปล่อยให้น้องเหงาใจ
โอ้
ไม่ดีดอก
ไอ้จะไม่ใช่ค่ะมันยิ้มไปมันมีความสุขมากไป
มันเดียวไม่ได้
อ่า
เหงาแบบรอ
อ่า
อืม โอ้กูว่าตีโจทย์ กว่าจะตีโจทย์ได้ใช่ปะ
ใช่หญิงก็แบบไอ้ฉันจะยิ้มหรือฉันจะเหงาหรือฉันจะอะไรเออ
อ่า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 
คือเข้าใจเข้าใจเขาเป็นตัวแทนความสนุกสนาน
อ่าถูก
ก็อยากจะให้เพลงช้ามันมีความแบบ
อืม
มันไม่ได้ถึงกับเหงาแล้วต้องเศร้า
อ่ะลองโยกจึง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 
อ่าเริ่มเริ่มรู้สึกเหมือนดูกระจกหกด้านยังไงไม่รู้เลย
เนี่ยมันมีความงงๆคือมันจะต้องมันทำไมถึงต้องมีแค่เพลงเดียวที่เป็นเพลงช้าถูกว่า
ว่า เออ อ่าอ่า
ถ้าถ้าโอเครู้ว่าเป็นเป็นเป็น Dancing Queen อย่างเงี้ยเป็นเป็นตัวแทนเพลงสนุกสนานแต่ทำไมถึงแบบว่าคือถูกวางมากำหนดมาว่าให้มีเพลงช้าได้แค่หนึ่งเพลง
อืม
ก็ไม่ได้เป็นการถูกวางนะคะ ซึ่งเป็นการคัดเลือกเพลงมาจากทางครูเพลง
อืม
บางบางอย่างเราก็ไม่ได้แบบที่จะไปตัดสินให้ให้ทุกอย่างเป็นเหมือนที่เราต้องการ เพียงแต่ว่าบางอย่างหญิงลีก็ถูกอนุญาตให้ใช้ ออกไอเดียบ้างอะไรแนวนี้นะคะ
อืม
ซึ่งหญิงก็แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ที่จะคัดสรรมา
ก็แสดงว่าอัลบั้มนี้หญิงมีส่วนร่วมในการคัดเลือกเพลงมากขึ้น
ไม่หรอกค่ะ แต่ถามว่าหญิงชอบไหมในเพลงที่ท่านส่งมาหญิงก็ชอบ
อืม
อุ้ยเพลงนี้หญิงชอบเพลงนี้หญิงชอบเพลงนี้หญิงชอบ
อืม
จะเป็นลักษณะนั้น
อืม
นะคะ ก็ก็คือเหมือนมีสิทธิ์ได้ได้ตัดสินใจหรือว่ามีสิทธิ์ได้ออกความคิดเห็น
ออกเสียง
ใช่ค่ะอย่างเพลงสร้างง่ายๆหญิงชอบ
อัลบั้มเขานี่ได้ครูเพลงระดับต้นๆของประเทศ
ใครบ้าง
ใช่ค่ะ
เข้ามาร่วมงานมากมายเลย
ซักงักงักอาจารย์วสุห้าวหาร
อืม อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็อย่างอย่างอย่างเพลงอ่า ลำซิ่งลิซึมอาจารย์
อืม
เอ่ออาจารย์ตุ้ยดาดา
อื
นะคะแล้วก็อีกหลากหลายครูเพลงเลยค่ะอาจารย์สวัสดิ์สารคามใน
ม อืม อืม
เพลงขาขาวสาวรถแห่ทำดนตรีตั้งห้าเพลง
อืม
อืม
อาจารย์บอยเขมราชนะคะ
นี
อืม
ก็เพลงขาขาวสาวรถแห่อาจารย์นฤทธิ์เพลงไม่รักอย่าหึงไม่คิดถึงอย่า
่
อืม
หวงนะคะก็มีหลากหลายท่านนะคะหญิงลีอาจจะกล่าวไม่หมด
อยากรู้ว่ามีใครบ้างไปหาซื้อ
หาซื้อได้เลย
เอออยาก
หาซื้อที่ไหนดี
ฮะ
หาซื้อที่ไหนดี
หาซื้อที่ไหนหาซื้อไม่ได้ไปตึกแกรมมี่ตึกแกรมมี่ชั้นหนึ่งมีขาย
ได้เลย แล้วก็มีแผ่น เอ็ม พี สาม ของหญิงลีด้วยนะคะอ๋อประมาณ
เหรอ
ที่ถูกต้องนะ
สี่สิบกว่าเพลงอ่ะ
อืม
อืม
เพลงหญิงลีประมาณเกือบห้าสิบเพลงเป็นเอ็ม
อืม
พี สาม ซึ่งแบบเป็นอัลบั้มใหม่เนี่ยเป็นสิบเพลงมันมันมันเลิศอยู่นะ
อืม อืมก็ถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะฮะก็ไปที่ตึกแกรมมี่หรือไปที่อ่า Facebook ของทางแกรมมี่โกลด์ก็ได้ไปลองสอบถาม
อ่า ใช่ค่ะหรือจะ Facebook หญิงลีก็ได้เพราะว่าหญิงลีก็อ่า
อืม
contact หรือว่าส่งข่าวไปทางผู้ใหญ่ว่าเออเนี่ยมีคนอยากได้แผ่นนู้นนี่นั่นได้เลย
อืม อืมอันนี้ก็ต้องมาถามต่อเนื่องคือการกลับมาครั้งนี้ของหญิงลีกับอัลบั้มที่สามเนี่ยเรียกได้ว่าใครที่อยู่กรุงเทพนะฮะจะเห็นหน้าหญิงลีจนเบื่อเลยไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดก็จะมีเป็นภาพฉันขึ้นทางด่วนฉันเห็นภาพเธอขึ้นอยู่บนบิลบอร์ด
เหรอ เบื่อเบื่อใช่ไหม
โคตรเบื่อเลย
อืมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้คำว่าตกใจดีกว่า
แล้วบนรถไฟฟ้าก็ยังมีแรปเป็นหน้าเธออีก้
โอ ย
ก็ก็เป็นความตื่นเต้นนะคะที่แบบเอ้ยเราเป็นนักร้องลูกทุ่งใน
อืม
อืม
ครั้งหนึ่งในตำนานเราได้มีประวัติศาสตร์ที่เราจดจำไว้ว่าเออเคยมีอย่างนี้นะ
อืม อืม
การละครั้งหนึ่งเอาไว้ให้ลูกให้หลานดู
การละครั้ง
<laughs> ในอนาคต
พูดโคตรนานเลย
ฉันเคยอยู่บนแผ่นป้าย
ฉันเคยอยู่บน
เออ
โฆษณาเออ
เออรถแห่หญิงลีอยู่บนแผ่น
เออ
ไม่ต้องบอกว่าในยุคถึงโควิดมันจะทำให้งานแสดง
ป้าย
น้อยลง
สดเนี่ยมันน้อยลงแต่ความพรีเซนเตอร์ของนางไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะ
เออ
การกลับมาครั้งนี้เป็นไงคะการที่ได้มีงานเข้ามาหาเราหลากหลายมากขึ้น
อืม
ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจนะคะขอบคุณสำหรับพรีเซนเตอร์ที่ให้หญิงลีเนี่ยได้ทำงานร่วมร่วมกับท่านนะคะก็ได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ในในส่วนของสินค้าต่างๆที่หญิงลีก็ได้ใช้จริง
จ้ะ อืม อืม
นะคะแล้วก็รู้สึกชอบด้วยนะคะก็คือคือทางทางสินค้าก็มีความยอมรับในจุดที่หญิงลีก็เหมือนแบบเออมีเพลงดังแล้วก็มีแฟนๆรู้จักเยอะค่อนข้างเป็นตลาดที่แบบกว้างค่ะ
อืม อืม มีฐานแฟนคลับเยอะแล้วเขาก็สนใจว่าเออน่าจะมามาหาหญิงลีนเขาก็คือต่างคนต่างได้ผลประโยชน์เหมือนกันอืม
ใช่ค่ะ ก็มีหลายก็มีหลายสินค้าที่หญิงลีก็ยังเออโควิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> แบบว่าคอนเสิร์ตโดนยกเลิกไปเยอะแต่ว่าก็ยังมีพรีเซนเตอร์มีสินค้าที่หญิงลีก็ยังแบบก็ถือว่าได้ได้ทำงานเรื่อยๆมีรายการต่างๆที่ได้ไปถ่ายเรื่อยๆมีกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำตลอดรวมทั้งไปมาไปมากรุงเทพบ้านเกิดนะคะบุรีรัมย์
เออ อืม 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 เออ
ก็ยังทำรีสอร์ทก่อสร้างนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกว่าโอเคทุกอย่างมันยังไม่สมบูรณ์ก็ทำไปเรื่อยๆและอีกที่สำคัญคือมันก็ต้องสมบูรณ์ทุกทางนะคะ
รีสอร์ทถึงไหนละ
รีสอร์ทก็ถึงเมืองพลเลี้ยวขวาอำเภอหญิงมีแต่ทุ่งนา
อืม
นะคะก็ไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรเลยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีจากพี่น้องชาวบ้านที่รัศมีใกล้ๆสิบหมู่บ้านเนี่ยก็จะมาพักตอนนี้งานจองสัมมนางานจองงานลานจัดเลี้ยงงานแต่งอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆหญิง
อืม อืม อืม
อืม
ก็รู้สึกสดชื่นนะห้องพักสามสิบห้องเนี่ยก็คือรองรับได้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบคนก็แล้วแต่ท่านก็มาจัดงานเล็กๆ
อืม
อืม
ได้แต่ว่าสวนสนามตรงสนามหญ้าก็ใหญ่พอสมควรค่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนรีสอร์ทเราอะ
อำเภอหน นาโพค่ะจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
นะคะปักหมุดได้หรือว่าถ้าเดินทางเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับอำเภอพลถนนมิตรภาพหมายเลขสองถ้าใครไปขอนแก่นน่ะถึงอำเภอพลก็เลี้ยวขวาไปเลยนะเราก็เลยรู้สึกดีใจว่าสิ่งที่หญิงทำมาเหนื่อย
ค่ะ
เออ
มาน่ะหญิงเห็นผลลัพธ์หนึ่งมีคนเข้ามาพักจริง
อืม อืม
สองหญิงเห็นภาพแล้วมันมีความสุขมันสดชื่นร่มเย็น
ค่ะ
นะทำให้พ่อแม่สดชื่นเหมือนแบบ เราก็เคยเป็นชาวนาเนาะเราเคยจนแล้วพอไปทำให้พ่อให้แม่ได้อยู่อยู่ดีเห็นภาพสวยงามมีงานทำกันญาติพี่น้องมาขายของเต็มหน้ารีสอร์ทเนี้ย
อืมอืม
อืม
อืม
มันภูมิใจ
ทุกเม็ด
อืม
ต้นไม้ต้นไม้และไอ้ถั่วฝักยาวนี่ปลูกปลูกอยู่ที่นู่นใช่ไหมที่คุณดูคุณจริงจัง
ถูกวันนี้
นี่จะบอกว่า ลงทุนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถั่วถั่ว
ลงทุนสะลงทุนสามพัน
ถั่วฝักยาวเธอเธอก็ยังมีปัญหาอีกเหรอเน่าในหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เพี้ยลงอีสานเพี้ยลงไม่โอเค
อ๋อ
อากาศร้อนจัดก็ไม่
เออ
อ๋
ออกลูกแต่หญิง
เออ
อ
มาปลูกที่กรุงเทพนะดาดฟ้าเนี่ย
เออ
เออ
อืม
เล็กๆเนี่ยได้ผลผลิตดีเพราะว่ามันไม่มีเพลี้ยและมันต้องการความมืดที่สุด
เออ อืม
อืม
รีสอร์ทหญิงอาจจะมีแสงสว่างเยอะไป
อ
เออืตามทุ่งนาที่ไม่มีแสงไฟมันออกดี
ม เสร็จปุ๊บอีกสักพักหญิงลีก็จะทำโรงเรือนนะฮะคุมหลังคา
หนูหนูหนู ไม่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 
อ่ะไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะทีนี้กลับกลับมาสู่โปรเจกต์เรื่องของเพลงจริงๆแล้วนอกเหนือจากอัลบั้มที่เราทำแล้วอะ
กลับกลับมา เออ อืม
คุณก็ยังมีช่วงนี้ยังมีไปจอยหรือว่าร่วมงานกับศิลปินอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าพูดถึงในปัจจุบันและอนาคตใกล้ๆนี้นะคะ
อืม
เออ
ซึ่งเราร่วมงานมาแล้วและทำเพลงมาแล้วก็คือเพลง
เอ้ยไม่ได้
สายบันเทิง
เออเพราะมัน
เฮามันสายบันเทิงสายบันเทิงเสิงเอาเสิงเข้าไว้สายบันเทิงสายบันเทิงเสิงคนละโสดผ่อนไป
เออ เดี๋ยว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 เธอให้คนดูเนี่ยไปซื้อเพลงเธอบ้างไม่ต้องรอให้มันครบทุกเพลง
เออทำไม้เพลง
ไม่ได เราต้อง
อืม
นี้เป็นยังไงคะเนี่ยที่มาของเพลง
เออ
ที่มาของเพลงนี้นะคะ
อืม
ดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ย บอกได้เลยว่าเอาใจสายคอผับ
ว่า
อื
อืม
ม
พิเศษตรงไหนหญิงลีได้ร่วมงานกับศิลปินที่มีความโด่งดังในกลุ่มของสายงานศิลปิน
อืม อืม
สายงานของแนวสตริงก็คือ
อืม
พี่โอ๊ตปราโมทย์ค่ะ
เย
นี่คือ้ได้ร่วมงานกับศิลปินท่านที่แบบว่า
อืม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  เขาก็เป็น entertainer คนหนึ่งเลย
อ่า
entertainer
เจอกับ entertainer แต่เพียงแต่เขาอาจจะคนละสายไงสตริงใช่ไหมแล้วก็ลูกทุ่ง
เออ อืม คือกำลังจินตนาการสภาพวันที่ถ่าย เอ็ม วี วันที่ทำงานด้วยกันมันจะ เละเทะขนาดไหน ทั้งสองคนน่ะนะ
แหม
เคยร่วมงานก่อนหน้านี้
ก็เอาแบบว่า
เออ
เคยร่วมงานกันมาก่อนไหมคะอืม
ไม่เคยไม่เคยร่วมงานมาก่อนซึ่งพอได้ร่วมงานแล้วก็รู้สึกสนุก
อืม
ก็เหมือนเด็กอนุบาลหรือเปล่าที่แบบโอ๊ยมานี่หนูมานี่
ใช่คือ
หรือไม่ก็จับปูใส่กระด้ง
คือคิดจินตนาการไม่ออกเลยว่าคนที่ไปคุมงานวันนั้นหรือผู้ที่รับผิดชอบงานในวันนั้นอาจจะรู้สึกยังไงกับการที่จับเธอสองคนมาทำงานด้วยกัน
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่เราต้องรู้สึกว่ามันสนุกดีลงตัว
อืม
เออ
เราว่าพี่เขาออกแนวแบบสายฮิปฮอปสายเย่
เออ
เย่เย่อย่างเงี้ย
แต่เขาร้องเพลงหวานนะ
อืมแต่ว่าพอมาถึงเพลงนี้แล้วมันจวดไง
อืม
จวดเออ
มันแบบว่า เอ่อฮิปฮอปแล้วมันเป็นยังไงและหญิงลีแล้วมันเป็นยังไง จกข้าวเหนียวบ้าจกข้าวเหนียวบ้าเฮ้มาได้พอ
น้ำลายเต็มเลย เก่งเรื่อง beatbox ขอยบอก
โอ้ย เหนื่อยเว้ย
เก่ง beatbox
เออก็ก็คือเพลงนี้ก็ทำออกมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะไม่จบกับวันนี้แหละ
เหนื่อยอ่ะ beatbox beatbox อาจารย์โทษ
กลับมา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 
เอาไฟสั่นแล้วไฟสั่น
บอกแล้วไฟไฟมันจะวุบวับวุบวับหน่อย
ไฟ ไฟไฟอยู่
เออ
เออเขาเป็นสายฮิปฮอปแล้วคุณแบบ
ก็ก็ อืม สาย
พอเวลามาร่วมงานกันจริงๆมันขำไหมมันมีหลุดขำไหม
ก็มีบ้างอะไรบ้างนะ
ค่ะ
อืม
คะเพราะว่าแดนเซอร์นี่แบบว่าแซ่บมาก เนาะร้องไปพี่โอ๊ตปราโมทย์ร้องไปก็จะแบบสายบ้านเลิงเออพี่โมดหญิงเลยอยู่นี่
นึกภาพออกเลยอะ
คือคือไม่ได้มองตัวนักร้อง
พี่โมดหนูอยู่นี่หญิงลีอยู่นี่โอ้
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่นี่นักร้องฉันนี่นักร้อง เออฉันนึกภาพออกเลย
เป็นสีสันแล้วในการถ่าย
อืม
เอ็ม วี ก็จะมีสีสันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนในผับ
อืม อ
นะคืะเก๋ๆแต่ว่าสายฝอนะ
ม
อืม
อืม
การแต่งตัวนี่แบบ
เออเออ
หญิงลีด้วยป่ะนะ
พี่ซื้อ หญิงลีด้วยพี่คะแบบว่าแอร์อุณหภูมิเท่าไหร่คะเหงื่อหนูเยอะเลยเออผ้าห่มพี่ผ้าห่มยี่ห้ออะไรคะเสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะ
ว้า ว่า
เออเออ
สายฝ
เอ
เออ
อฝรั่งอ่ะ นะคะพี่
อ
ไอพี่โอ๊ตปราโมทใส่คนเดียวไม่พอมาให้หญิงลีใส่ด้วยพี่โอ๊ตคะ
ตัวใหญ่มาก
นี่ผ้าห่มเธอก็ต้องใส่ด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นเสื้อแนวสายฝอ
อืม
สร้อยใหญ่ๆอะค่ะ
อืม